ขออาศัยข้างกำแพงเพื่อนบ้าน โหน ธนากรลำบากยอมทนนอน 4 คนอัดกันในเพิง ไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาทำงานในวงการได้แค่ 3 ปี แต่นักแสดงหนุ่มโหน ธนากรจากช่อง 7 จะสามารถทำงานเก็บตังถอยบ้านให้ครอบครัวราคา 10 ล้านบาทได้ โดยเหตุผลที่หนุ่มโหนถอยบ้านหลังใหญ่ราคาหลายล้านนั้น เป็นเพราะว่าต้องการเติมเต็มให้กับชีวิต ที่ในอดีตครอบครัวของโหนไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นสร้างเพิงเพื่ออยู่อาศัย ซึ่งหนุ่มโหนเล่าถึงเรื่องนี้ให้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ฟังเมื่อครั้งมาเดินสายสวัสดีปีใหม่ว่า งานละครเยอะมาก จบเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ มีเงินเก็บเยอะแค่ไหนแล้ว อยู่วงการมา 3 ปีก็ทำงานเก็บตังค์ถอยบ้านได้ 2 หลังแล้วครับ แต่เป็นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ มี 10 ล้าน 1 หลังแถวพระราม 2 และ 3 ล้านอีก 1 หลัง เป็นทาวน์โฮมแถวสมุทรปราการ ที่ต้องถอยเยอะ เพราะว่าครอบครัวผมลำบาก ครอบครัวติดลบมาก่อนไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นเขาสร้างเพิงสังกะสีต่อมาเพื่อใช้อยู่อาศัย ครอบครัวลำบากมาก ยากจนมาก แต่ตอนนั้นผมยังไม่เกิด แต่ผมจะได้ยินเรื่องนี้มาตลอด และพี่สาวคนโตเกิดทันตอนที่ลำบาก เรารับรู้เพราะถูกกรอกหูมาทุกวัน จนเราเริ่มโตและหารายได้เป็นของตัวเองก็เริ่มเล่นดนตรี ร้องเพลงเพื่อหารายได้ ครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น และพอได้ทำงานในวงการเริ่มมีตังก้อนเล็กๆจำนวนหนึ่งก็ถอยบ้าน ทำให้สิ่งที่เป็นปมด้อยของเราตั้งแต่เด็ก อยากได้รองเท้าชอบรองเท้าตอนเด็กๆไม่มีเงินซื้อรองเท้าดีๆใส่ พอบ้านไม่มีฐานะ ทุกวันนี้อยากได้ก็ถอย มีเกือบ 200 คู่